สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาต่อยอดนะคะจาก เรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดหรือ quantum ฟิสิกส์อีกนะคะว่าทำยังไงนะคะเราถึงจะใช้กฎนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะประสบความสำเร็จหรือดึงดูดสิ่งต่างๆได้นะคะ อันนี้ดิฉันก็รวบรวมนะคะมาจากกูรูต่างๆ แล้วก็ในหนังสือ แล้วก็ทั้งการเรียนมาด้วยนะคะ ทุกสิ่งอย่างแล้วการนำมาใช้เองกับตัวเองด้วย การตกผลึกทุกอย่างออกมานะคะ คือเราจะสรุปนะคะได้ อยู่ 4 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ คือหัวข้อที่1นะคะ ถ้าวันนี้นะคะคุณใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะทำงานแล้วคุณนะคะทำจากความอยากมากเกินไป หมายความว่าคุณมีความอยากเป็นที่ตั้ง มีกิเลสตัณหา คือคุณต้องการที่จะได้มันมาก โดยที่คุณนะคะ ร้อนรน ทุรนทุรายจิตตกคิดถึงแต่มัน คือคุณนึกออกไหมคุณต้องตีความมันจะเป็น2ประเด็น ประเด็นที่1คือให้คุณจินตนาการถึงมัน ว่าเวลาที่คุณได้รับคุณรู้สึกสุขสมหวังยังไง รู้สึกสดชื่น รู้สึกมีพลังมีความสุขให้คุณจำ feel ความรู้สึกนั้น แล้วคุณก็สัมผัสมันว่าเหมือนคุณได้รับมันแล้ว เช่นว่าคุณรับมันแล้ว 100% เรียบร้อย แล้วคุณก็ได้มันแล้ว คือคุณได้มันอยู่แล้วแน่ๆ มันไม่ได้แปลกแยก จากตัวคุณ คือมันเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ คือคุณรู้สึกว่าคุณได้รับแล้วมันก็เป็นคุณแล้วแบบนี้ค่ะ คือคุณเสพมันแล้วว่ามันเป็นไปแล้วอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นอยู่ตอนนี้ คือมันไม่ได้ว่าคุณตื่นมาจากฝันแล้วมันก็ไม่เกิดขึ้น อันนั้นเป็นเพียงแค่คุณคิดไม่ใช่แบบนั้น คือเหมือนคุณนะคะ คิด แล้วมันก็เป็นจริงๆ แม้ว่าคุณจะตื่นมาแล้ว มันก็เป็นไปแล้ว มันเป็นจริงๆไปแล้ว นึกออกไหมคะ ให้คุณรู้สึกให้ได้แบบนี้ แต่นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ จะไม่รู้สึกแบบนั้น คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันเป็นคนละเนื้อเดียวกัน คือมันเป็นคนละเรื่อง เหมือนคุณแค่คิดถึงมัน แล้วคุณก็คิดว่ามันเป็นความฝัน จินตนาการถึงมันสัมผัสมัน แล้วคิดว่ามันเป็นในความฝัน พอคุณตื่นขึ้นมา คุณมาเจอกับความเป็นจริง แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันหนักอึ้ง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันยังไม่เป็นจริง มันยังไม่ใช่ แสดงว่าคุณแบ่งมันออกเป็น2ก้อนแล้วเรียบร้อย นึกออกไหมคะ คืออันในจินตนาการคือเป็นจริง แต่พอตื่นมาคุณเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นจริง แล้วอันนั้นมันเป็นจริง อันนั้นมันเป็นความฝัน อันนี้มันเป็นความจริง มันจะถูกแยกออกจากกัน ไม่เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เป็นหนึ่งเดียว อันนี้ก็เป็น เรื่องนะคะ อันนี้จริงๆแล้วนี่เป็นหัวข้อที่2ก็คือคุณจะต้องรู้สึกให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันให้มันเป็นก้อนเดียวกันข้อ1ก็คืออย่าทำจากความอยากเดี๋ยวดิฉันจะ สลับตัดไปตัดมาพอดีว่าเนื้อเรื่องมันเชื่อมกันนะคะมันจะแยกเป็นข้อ1กับข้อ2แต่เวลาพูดมันจะเชื่อมกันคือถ้าคุณรู้สึกว่ามันแยกเป็นคนละก้อนเมื่อไหร่แสดงว่าคุณไม่เชื่อ 100% จากข้างในหรือจากจิตใจของคุณจริงๆว่ามันเป็นไปแล้วมันเป็นเรื่องนั้นแล้วจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของคุณคุณได้รับมันแล้วจริงๆคุณก็ยังจะไปแบ่งว่านั่นมันคือความจริง นั่นมันคือความฝันอันนี้คือความจริงมันไม่ใช่ตื่นมามันก็ไม่ได้รับหรอกมันก็ยังถูกแบ่งออกเป็น2ก้อนอยู่นึกภาพตามนะคะแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ดิฉันพูดพอมันแบ่งออกเป็น2ก้อนมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันมันก็เลยกลายเป็นไม่เป็นจริงไงคะเพราะมันก็ ความเข้าใจของเราจิตใต้สำนึกของเราหรือว่า กฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่า quantum physics นะคะสสารเหล่านั้นมันก็จะแยกตัวออกจากกันมันเหมือนคุณแยกออกไปว่านั่นคือความจริงสมมติว่าความจริงเหมือนตัวอย่างเดิมที่ดิฉันเคยพูด ในคลิปก่อนๆถ้าใครติดตามมาตลอดนะคะเหมือนความจริงมันอยู่ชั้นที่2เหมือนเดิมนั่นคือความฝันมันอยู่ชั้นที่2แต่ในความฝันนั้นมันคือสิ่งที่คุณอยากได้รับมัน แต่คุณคิดว่ามันเป็นความฝัน แล้วคุณก็เข้าใจว่าคุณฝันแล้วความจริงคุณตื่นมาคุณอยู่ชั้นหนึ่งแล้วคุณก็เชื่อว่านี่คือความจริงของคุณมันก็เลยแบ่งแยกไงคะอันนั้นมันก็อยู่ใน vibration ที่อยู่ชั้นสองแต่คุณน่ะก็เชื่อว่าคุณอยู่ชั้นหนึ่งมันก็เลยไม่ไปถึงสักทีเพราะมันแยกออกจากกันมันถูกแยกออกเป็นคนละเนื้อเรื่อง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะทริคของมันก็คือว่า คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณฝันนั่นน่ะมันเป็นจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกจริงๆคุณสัมผัสจริงๆมันเป็นจริงๆมันเป็นจริงๆแล้วแหละนั่นแหละคือความฝันแต่นั่นแหละคือความจริงที่มันเป็นจริงๆคุณต้องเชื่อคุณต้องเข้าใจไปเลยว่ามันเป็นจริงๆคือสิ่งที่คุณจินตนาการอู้นี่คือความจริงนั่นคือความจริง คือแม้แต่คุณจะฝันแต่ก็ขอให้ความฝันนั้นนะคุณสตาร์ว่ามันเป็นความจริงพอคุณเชื่อว่ามันเป็นความจริงความจริงพอคุณตื่นขึ้นมาคุณก็สัมผัสมันว่า คุณได้รับมันแล้วจริงๆ คุณอยู่กับความรู้สึกนั้นคุณอยู่ใน ผลลัพธ์นั้นคุณได้รับมันแล้วมันอยู่กับคุณนี่แหละมันอยู่ในตัวคุณนี่แหละตอนนี้คุณเป็นมันแล้วนี่แหละตอนนี้ คุณอย่ารู้สึกแบ่งแยกอย่ารู้สึกแตกแยกตัวเองออกมาเป็นอีกก้อนหนึ่ง ให้คุณเชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็เป็นมันแล้วคุณได้รับมันแล้วให้มันอยู่ในก้อนเดียวกันเชื่อมอยู่ในอันเดียวกันแล้วคุณก็เชื่อแบบนั้นอยู่เสมอๆต่อให้มันจะไม่เป็นจริงโลกจริงๆอย่างที่ดิฉันก็เคยพูดในคลิปก่อนว่าโลกเสมือนจริง กับโลกจริงๆจริงๆแล้วไอ้โลกจริงๆของคุณน่ะ มันก็คือ โลกที่คุณอยู่จริงๆเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นโลกเสมือนจริงมันเป็นโลกจอมปลอมมันเป็นโลกที่เราสร้างขึ้นมาเองว่านี่คือต้นไม้นี่คือสายธารนี่คือแม่น้ำนี่คือคนนี่คือหมาคือแมวคือเราเซตทุกอย่างว่านี่คือโลก แต่มันก็เป็นโลกจริงๆนั่นแหละค่ะแต่ในทางของ quantum ฟิสิกส์หรือกฎแห่งแรงดึงดูดเขาให้เราเชื่อว่า ไอ้โลกจินตนาการของคุณที่คุณคิดถึงมันคุณเฝ้าถึงมันคุณ secret คุณคิดถึงมันนั่นต่างหากคือโลกจริงๆของคุณ แต่ไอ้โลกที่คุณตื่นมาแล้วคุณเจอมันพบกับความเป็นจริงที่มันโหดร้ายที่มันมีแต่เรื่องลบๆนั่นแหละอันนี้น่ะมันไม่ใช่โลกจริงๆของคุณมันคือโลกจอมปลอมนั่นมันคือโลกที่พวกคุณสมมุติกันขึ้นมาเองมันไม่จริงหรอกโลกจริงๆของคุณคืออยู่ตรงนั้นโลกจริงๆของคุณก็คือคุณสมหวังคุณมีความสุขคุณชื่นมื่นคุณได้รับสิ่งดีๆคุณเชื่อแบบนั้นแล้วคุณก็เชื่อแบบนั้นไปแล้วเสมอ แล้วไอ้ที่คุณตื่นมามันไม่ใช่ความจริงนี่นั่นไม่ใช่โลกจริงๆของคุณให้คุณคิดแบบนี้ให้คุณไปเป็นเนื้อเดียวกับไอ้โลกที่คุณฝันอยู่ นึกออกไหมคะพอคุณไปเป็นเนื้อเดียวกับโลกที่คุณฝันอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้ว ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้เมื่อไหร่คุณไม่แบ่งมันออกมาเป็นสองก้อนคุณเป็นส่วนหนึ่งกับมันคุณเป็นมันมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นคุณตอนนี้คุณคือคนที่ได้รับผลลัพธ์นั้นแล้วเรียบร้อย คุณเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นให้คุณรักษาระดับหรือคุณเข้าใจแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา แม้คุณจะไปเจอโลกความเป็นจริงเป็นยังไงคุณก็คือขับรถไปสมมุติว่าคุณนะคะสมมุติคุณคิดว่าคุณขับรถเบนซ์อยู่ ตอนที่คุณกำลังขับรถโตโยต้าอยู่นี่แหละคุณขับไปแต่คุณก็คือให้เชื่อว่าคุณกำลังขับเบนซ์อยู่ตลอดเวลานึกออกไหมคะคือจริงๆแล้วมันเป็นยังไงก็ช่างแหละโลกภายนอกใครจะเห็นยังไงแต่ขอให้ในจิตใจของคุณให้คุณเชื่ออย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาว่าอุ้ยฉันอยู่ในรถสปอร์ตฉันกำลังอยู่ในรถเบนซ์เบาะนุ่มมากฉันขับรถไปฉันมีความสุขกับมันฉันมีความสุขเหลือเกินให้คุณคิดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาให้คุณเป็นก้อนเดียวกันกับสิ่งที่คุณคิดอยู่ตลอดเวลาคุณเชื่อแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณเชื่อไหมคะว่าถ้าเป็นแบบนั้นได้นะคะ กฎแห่งแรงดึงดูดมันจะส่งมาเองคือมันจะไม่รู้แหละวิธีการมันจะไปทางไหนก็ตามแต่ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณก็ เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้ว กฎแห่งแรงดึงดูดมันจะส่งรถเบนซ์คันนั้นออกมาให้คุณเองโดยที่คุณนะคะจะไม่รู้ว่ามันจะมายังไง คุณจะไม่รู้ว่ามันมายังไงนี่คือข้อ3คือคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะมายังไงถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นได้นี่คือข้อ3นะคะคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะมายังไง นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่ากฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่า quantum ฟิสิกส์อะไรต่างๆที่มันจะส่งมานะคะ เนื่องจากทั้งชีวิตคุณน่ะคุณยังไม่เคยได้คุณยังไม่เคยมีใช่ไหมคุณก็เลยไม่รู้ว่าวิธีการมันจะมายังไง ดังนั้นเราจะไม่รู้หรอกว่ามันจะมายังไง แต่มันจะมา ไม่ว่าจะด้วยทางไหนก็ตามขอให้คุณสัมผัสว่าคุณน่ะได้รับมันแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองมาทางไหนมันก็จะมา แต่ถ้าคุณนะคะเอาจิตใต้สำนึกเดิมๆคุณมาคิดว่ามันจะมายังไงคุณก็จะคิดพอคุณคิดแล้วคุณก็เลยคิดว่ามันมาไม่ได้เพราะหนึ่งรายได้คุณมันยังไม่ถึงเท่านั้นคุณยัง ไม่สามารถที่จะมีมันได้หรอกอย่างนั้นอย่างนี้คือไอ้ตรรกะนะมันจะมาเต็มแล้วมันก็จะมาบอกว่ามันยังไม่มาหรอกมันเป็นไปไม่ได้มันยังไม่มาถึงนี่นั่นคุณก็จะเอาเรื่องของความจริงนะเข้าว่าเพราะไอ้ความจริงนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นคุณเอาอดีตหรือเอาสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะมาตัดสินว่ามันไม่ได้มันก็เลยไม่ได้ไงคะนึกออกไหมคะ ดังนั้นนะคะ โลกของ ความฝันของคุณจริงๆแล้วนะคะถ้าคุณทำให้โลกความฝันของคุณมันคือโลกจริงๆของคุณ คุณคิดของคุณอยู่คนเดียวนี่แหละคุณไม่ต้องไปบอกใครก็ได้แต่ให้คุณสัมผัสมันด้วยตัวเองของคุณอยู่คนเดียวนี่แหละใครคนอื่นไม่รู้ก็ตามแต่คุณสัมผัสคุณยิ้มกับตัวเองคุณเข้าใจไปเองคุณรู้สึก ไปด้วยตัวของคุณเองใครจะมองว่าคุณบ้าอะไรก็ตามคุณก็ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังแล้วคุณก็สัมผัสมันเชื่อมันอยู่คนเดียวนั่นแหละเดี๋ยวมันจะมาเองค่ะนี่คือทริคของมันนะคะดังนั้นนะคะเราได้3ข้อแล้วค่ะข้อที่1อย่าทำอะไรจากความอยาก คำว่าความอยากหมายถึงกิเลสตัณหาคือคุณอยากได้มันมากคุณรู้สึกว่าไม่ได้คุณต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้คุณร้อนรนทุรนทุรายคุณรู้สึกว่า คุณมาจากกิเลสตัณหาของคุณมันจะไม่ได้เพราะมันมาจากจิตที่มันเป็นกิเลสจิตที่มันเป็นแบบ คือคุณต้องได้คุณต้องได้แล้วคุณก็เครียดกับมันคุณนึกออกไหมคะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีความเครียดเข้ามาเป็นใครทีเหลียหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกกังวลคุณเครียดคุณรู้สึกหนักอึ้งที่จะได้มันมาแบบหนักๆอึ้งๆเครียดกังวล มันจะไม่ได้เพราะมันมาจากความอยากที่มากเกินไปแล้วมันก็ มาจากสิ่งที่คุณอยากแล้วคุณเครียดพอคุณไปเครียดกับมันมันเลยกลายเป็นไม่ได้ไปเลยเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่อัลฟาหรือทีต้าคือคลื่นที่มันสงบนิ่ง ถ้าคุณอยู่ในคลื่นของความสงบนิ่งอะไรก็ตามที่คุณนึกถึงมันเดี๋ยวสวรรค์มันจะจัดเรียงมาให้คุณเองมันจะมาแต่ถ้าคุณอยู่บนจิตที่มันตกจิตที่มันอยากมากฟุ้งซ่านแล้วก็รู้สึกทุรนทุรายรู้สึกว่าคุณหนักอึ้งกับมันแล้วก็คิดแล้วก็เหนื่อยหนักกับการที่มันจะไปถึงอันนั้นมันจะไม่ได้อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะคือว่าอย่าอยากด้วยกิเลสตัณหาด้วยความ ที่คุณรู้สึกว่ามันกังวลใจที่จะได้อันนั้นคุณจะไม่ได้กับสองก็คือ คุณต้องทำให้ ก้อนที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณจินตนาการนะมันเป็นก้อนเดียวกันกับตอนนี้ คือคุณต้องเชื่อว่ามันเป็นไปแล้ว แล้วคุณก็เชื่อว่าคุณได้รับแล้วมันอยู่กับตัวคุณแล้วจริงๆ แล้วอย่าแยกมันออกเป็นสองก้อน ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแยกออกไปเป็นสองก้อนแสดงว่าคุณไม่รู้สึกเป็นเนื้อเดียวกัน มันก็จะผลลัพธ์มันก็จะแยกออกเป็นสองก้อนเหมือนเดิม คือมันก็จะมีก้อนที่ได้และไม่ได้ เพราะมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นอันเดียว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเป็นก้อนเดียวคือคุณได้รับมันแล้วเรียบร้อยมันอยู่กับคุณนี่แหละ มันอยู่อย่างนี้แหละ แม้ว่ารถคุณจะเป็นโตโยต้าแต่เวลาที่ไปขับทุกครั้งก็เป็นเบนซ์เป็นเบนซ์เป็นเบนซ์อยู่ตลอดเวลานี่แหละ กลิ่นของมันก็เป็นเบนซ์สัมผัสของมันก็เป็นเบนซ์ขับไป คุณก็เห็นคนอื่นมอง คุณรู้เขากำลังมองฉันขับรถเบนซ์อยู่นะเฮ้ยคุณคิดแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วเดี๋ยวมันจะส่งมาเอง มันจะทำงานของมันเองค่ะ อันนี้คือความลับที่2กับ3เมื่อกี้ที่ดิฉันพูดไปนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะ เชื่อแล้วก็เข้าใจสัมผัสมันได้แล้วนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณได้รับมัน แล้วคุณก็มีพลังมีความสุขกับการที่คุณได้มันนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4ก็คือว่าถ้าวันนี้นะคะ คุณทำอะไรแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่ามันต้องออกแรงเยอะมาก มันต้องออกแรงหนักมาก คุณแสดงว่าคุณมาผิดเวแล้ว เวที่ถูกต้องนะคะ ข้อ4นะคะ คือคุณจะไม่ได้ออกแรงมาก แต่คุณนะคะ จะจินตนาการแล้วคิดอยู่ในหัวของคุณนะมาก พูดง่ายๆนะคะ เราจะทำทุกอย่างให้เสร็จในหัวของเรา เป็นการ work hard คิดถึงมันจินตนาการถึงมัน เฝ้าฝันถึงมัน รู้สึกมีพลังอยู่ในความฝันอยู่ในหัวของคุณนี่ ให้คุณคิดแบบนี้นะคะ ให้มันอยู่แบบนี้ อันนี้คือคุณจะต้องทำงานกับวิธีคิดของคุณค่ะและจินตนาการของคุณ คุณจะทำงานหนักกับไอ้ส่วนนี้ 80% ส่วนการไปออกแรงทำนะคะ คุณจะไปทำในเวที่มันจะได้มัน แต่คุณจะทำแค่ 20% เพราะว่าเมื่อคุณจินตนาการถึงมัน คุณคิดถึงมัน คุณ secret ถึงมัน แล้วคุณก็เชื่อว่ามันเป็นหนึ่งเดียวกับคุณแล้วนี่ อันนี้นะคือ work hard ของคุณ คือมันจะเป็นการที่ทำงานหนักของคุณแล้ว แล้วหลังจากนั้นค่ะ มันจะเป็นการทำงานของ universe ของจักรวาล ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าอะไรก็ตามแต่เขาจะทำงานให้กับคุณ แล้วคุณนะคะ ก็แค่มาทำใน way ที่คุณนะคะ จะไปถึงเป้าหมายคุณก็ทำทำทำมันไป โดยที่สิ่งที่คุณคิดน่ะมันอยู่ในหัวคุณตลอด แต่คุณไม่เอาเวลานะคะ ไปเสียเวลาหรือไป ครุ่นคิดว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมานึกออกไหมคะถ้าคุณคิดว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะมาเวลาไหนมันจะมาคุณไปกังวลกับมันมากแล้วคุณไปกังวลกับเวลาว่าวันไหนมันจะมาอะไรมากคุณจะไม่ได้มันเพราะมันก็เป็นคลื่นของความกังวลหรือการที่คุณคิดว่ามันยังไม่เกิดนี่แหละมันก็เลยไม่เป็นเนื้อเดียวกันเพราะคุณไปกังวลว่าเมื่อไหร่มันจะมาแสดงว่าคุณยังไม่ได้มันแต่ถ้าคุณเชื่อไปแล้วว่าคุณได้มันคุณจะไม่คิดว่าเมื่อไหร่มันจะมาคุณจะเอาเวลานะคะ ไปโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องทำอย่างอื่นที่มันจะทำแล้วไปสู่ผลลัพธ์ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณไม่มากังวล กับตรงนี้แล้วว่ามันจะมาเมื่อไหร่แล้วเมื่อไหร่มันจะมาไม่ต้องมาหมกมุ่นไม่ต้องมา เครียดกับมัน แล้วเดี๋ยวมันจะมาเองเขาจะส่งทางมาให้คุณเขาจะส่งเวมาบอกคุณมันจะมีเหมือนมีนิมิตอะไรมาบอกคุณ pop up ขึ้นในหัวว่าอ๋อเธอทำแบบนี้สิ เธอทำแบบนี้นะ แล้วมันจะได้คุณจะมีลางสังหรณ์คุณจะมีอะไรมาบอกคุณเองว่างั้นเถอะแล้วพอมีอะไรมาบอกคุณคุณก็ให้เชื่อตัวเองแล้วคุณก็ไปตามทางนั้นที่มันบอก เพราะถ้าคุณนะคะ คิดอะไรขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วคุณไม่เชื่อ คุณก็จะไม่ทำมันมันก็จะไม่เกิดขึ้นคือเหมือนเขามาบอกคุณแล้วคุณก็ทำตามไปตามนั้นแล้วถ้าคุณทำทำทำไปมันมีอะไรมาบอกคุณอีกก๊อกสองว่าไปอย่างนี้สิคุณก็ทำต่อไปตรงนั้นพอคุณทำไปถึงตรงนั้นเสร็จมันจะมีอะไรบอกคุณคุณก็ไปตามสัญชาตคือคุณไปตามสิ่งที่มันมีอะไรเหมือนเทพเจ้าหรือสวรรค์หรือ universe ส่งมาบอกคุณถ้าเขาส่งคำตอบอะไรมาบอกคุณคุณก็แค่ follow up follow up แล้วก็ทำตามที่คำตอบที่เขามาบอกคุณว่าคุณทำแบบนั้นสิเปิดมันเปิดมาแบบนี้มันเปิดไปแบบนี้คุณก็ไปต่อแบบนี้มันเปิดไปแบบนี้คุณก็ไปต่อแบบนี้โดยที่คุณไม่เอาอดีตเดิมไม่เอาจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่คุณเป็นเดิมๆมาดึงคุณกลับไป เพราะถ้าเกิดคุณเอาตรรกะมาคิดเมื่อไหร่ตรรกะจะบอกว่ามันไม่ใช่หรอกทำแบบนี้มันไม่เคยมีใครสำเร็จนี่นั่นตรรกะมันจะมาดึงคุณกลับไปเสมอดังนั้นนะคะ คนที่จะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้ดีคือหนึ่งต้องเป็นคนที่ว่างเปล่า มีจินตนาการ เชื่อสัมผัสมันแล้วก็เชื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วให้เป็นก้อนเดียวกันอย่าแยกออกมา แล้วก็สามค่ะ อย่ากังวลว่ามันจะมาเมื่อไหร่อย่ากังวลว่าทำไมทำไมทำไมอย่าไปคิดแต่ว่าทำไมเมื่อไหร่มันจะมาแล้วก็อย่าไปอยากได้มันมากถ้ามันไม่มาก็เครียดเริ่มวิตกกังวลจิตตกอันนั้นมันก็จะไม่มา นี่คือทริคของมันนะคะนี่คือคีย์แพงนี่คือทริคของมันถ้าคุณมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นยังไงเมื่อไหร่มันจะไม่มาคือให้คุณเชื่อ ว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันกับคุณ แล้วคุณก็สบายใจเลยว่า โอ้ยมันมาแน่ๆ มันอยู่กับคุณ คุณเป็นมันแล้ว คุณได้รับมันแล้วนี่แหละ คุณได้มันแล้วนะเหมือนอารมณ์คุณได้มันแล้ว แล้วทุกอย่างที่คุณก้าวเดิน คุณก็ก้าวเดินไปแบบคุณได้มันแล้ว ได้มันแล้ว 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 ต่อให้มันจะยังไม่ได้ แต่คุณก็เชื่อว่ามันได้มันแล้ว อยู่กับคุณแล้ว แล้วคุณก็ดำเนินสิ่งที่คุณต้องทำในสิ่งที่คุณต้องทำโดยที่คุณไม่ต้องมาคิดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ คุณทำมันไปทำมันไปทำมันไป แล้วมีอะไรมีพลายกระซิบอะไรมาบอกคุณ คุณก็ทำมันไป ในสิ่งที่คุณได้ นิมิตขึ้นมาแบบนั้น พอคุณทำไปมีอะไรมาบอกคุณก็ทำไปทำไปทำไป เชื่อเถอะค่ะ จักรวาล universe เขาจะทำงานหนักให้กับคุณ 80%เขาจะดึงดูดสิ่งต่างๆ ดันมาหาคุณเอง คุณก็อยู่ในจุดของคุณ คิดดีทำดีอยู่ในคลื่นอัลฟาอยู่ในคลื่นของความสุขผ่อนคลาย มีความสุข คิดดีมีความรัก ไม่ต้องหวาดกลัวต่ออะไร ไม่ต้องกังวลถึงอะไร แล้วก็สัมผัสว่าคุณเป็นมันแน่นอน คุณได้รับคุณวางใจกับมันเลยว่างั้นเถอะ แล้วคุณก็ดำเนินชีวิตของคุณไปแบบชิลๆ cool ๆแบบมีสติมีความสุข มีความสมหวังชื่นมื่นอะไรก็มาก้ำกายคุณไม่ได้ทำมันทุกวันไปแล้วก็คิดอย่างนี้ตลอด มีเสียงอะไรขึ้นมา มาบอกให้คุณทำแบบนั้นคุณก็ทำมีเสียงมาบอกให้คุณทำแบบนี้คุณก็ทำไป แล้วคุณก็ไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องคิดว่าอันไหนดีไม่ดีไม่ต้องเอาตรรกะมาจับทำไปทำไป แล้วมันจะเจอทางนั้นเองค่ะ เพราะจักรวาลทำงานหนักให้คุณแล้วเขาแค่ส่งมาแล้วมาบอกให้คุณไปในแบบนี้แบบนั้น แล้วมันจะเร็วขึ้นง่ายขึ้น คุณจะไม่รู้สึกหนัก แล้วคุณจะชอบมัน คุณจะมีความสุขกับมัน อะไรที่ทำแล้วเบา แสดงว่าคุณมาถูกทาง อะไรที่ทำแล้วหนัก แล้วคุณเครียดกับมันแสดงว่าคุณมาผิดทาง กลับไปย้อน ฟังตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพิจารณาตามที่ดิฉันพูดมาทีละ step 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 ว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้อยู่ไหม ถ้าคุณเป็นในสิ่งที่ดิฉันพูดอยู่ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นในสิ่งที่ดิฉัน พูดมาแล้วคือมันตรงกันข้ามแสดงว่าคุณมาผิดทางแค่นั้นเองค่ะนะคะ ลองนำไปใช้กันดูค่ะ วันนี้ก็ขอแบ่งปันเท่านี้นะคะ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ไป แล้วก็อยากได้อาหารสมองดีๆ ได้ trick ดีๆ ได้กฎแห่งแรงดึงดูด ได้ secret ดีๆ บวกๆ เข้ามาติดตามช่องนี้เลยค่ะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ ใครที่มาฟังคลิปนี้คุณไม่ได้บังเอิญ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาเจอกัน นั่นคือเรื่องที่คุณตั้งใจค่ะ พอคุณตั้งใจแล้วคุณก็เสพแบบนี้เสพสื่อแบบนี้เสพสื่อแบบนี้ แล้วจักรวาลก็ดึงดูดดิฉันให้มาเจอกันกับพวกคุณทุกคน คุณก็เป็นแรงดึงดูดของดิฉัน ที่ดิฉันดึงดูดคุณมา และดิฉันก็เป็นแรงดึงดูดหนึ่งที่คุณก็ดึงดูดดิฉันมา คนเหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันคลื่นเดียวกันจะดึงดูดเข้าหากัน สิ่งที่เราได้เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนขอให้คุณเชื่อค่ะ นี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดที่ดึงให้เรามาจูนกันมาเจอกัน แล้วคุณนะคะ ก็ได้มาฟังคลิปนี้ ได้มาเสพสื่อนี้ ได้มาฟังคอนเทนต์นี้ กดติดตามดิฉันไว้ แล้วก็ช่องทางที่ดิฉันขึ้นในโซเชียลนี้ แล้วมารับพลังดีๆกันแบบนี้ทุกๆวัน มาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันค่ะ แล้วมามีความสุข มาชื่นมื่นสมหวังทุกอย่างในชีวิตไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ